เพื่อนๆครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งออกครับ เห็ดผึ้งออกปีนี้ อ่าเชื่อเอาทิ้งไว้ตั้งปีกายนี่ครับ เมื่อ ผมไปเปลี่ยนตาหน่อยมาผมรู้ว่าอยู่นี่เหลือบ่หลายครับ ตานั่นล้นครับตานี่ก็สิเต็มแล้วเด้ตาหน่อยๆนี่ก็ได้ โอ้มือนี่สุดยอดครับ นี่ครับ เก็บมาเลย สีเลยครับ นะครับ นะครับ จะดอกยังไง โอ้เขี่ยมาพูดนะครับมันขึ้นมันแตกดินมันแตกเป็นเหือเป็นเหือขึ้นไปครับ ปูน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 ลงมาหอดมังเกานี่ครับ ผมเริ่มเก็บแตกนี่ก่อนสิเด้ ดินแตกปุ๊บเลยครับ โอ้นะ โอ้ขาดซ้ำหน่อยๆก็ได้ มึงดูมันปิ่นแตก ดอกกำลังพอกินครับเสียบๆได้นี่ กำลังเสียบๆนะซ้ำนี่ แกง นี่ครับ ดอกจุ่มๆเสียบๆ อ๋อ แม่งอันนี้เพิ่นก็มานอนเล่นน้ำเลยเพิ่น อึ๊บ มันมันก็สิมันใหญ่ซ้ำนี่ครับพวกดอกน้อยนี่มัน มันต้องเอาครับเพราะว่า บานกันน้อยๆ มันเห็ดเพิ่งเกิดใหม่ ต้องจิ้มเอาเลยครับ เห็ดเกิดใหม่ครับว่า ครับ โอ้บ่มีคนถ่าย อัดวิดีโอให้ ครับ ครับ เก็บเอา อันนั้นน้ำทางที่เขาจะเอาไปเฮ็ดเชื้อ อึบอึบอึบเพิ่นเพิ่นบอกให้ผมเอาดอกว่า ผู้เพิ่นอยากเอาไปโอ้ เคลียร์ไปถึงเฮ็ด บ่ระมัดระวัง แตกบ่ครับดินแตกมาอยู่อยู่ อือ อันนี้แม่งกิน เอา เอาคือเขา ไงเอาน้ำขี้หินขี้ดินเนี่ย ปวด น้อยๆก็ มันสิบานแล้ว น้อยๆก็ได้ เอาดินขึ้นแน่เพิ่นสิว่า เอาดินออก เพิ่นสิว่าเอาขี้ดินให้กันคักเทียวะสิว่าเด้ อึ๊บ เอา เมื่อละตาหน่อยก็สิเต็มเพราะตาหน่อยครับ ตาใหญ่ก็จนสวดจนล้น โอ้โห ครับเต็มตีนเจ้าของนี่แหละครับ เหยียบ เหยียบเห็ด